เพราะการกดไลค์ทำให้อัลกอริทึมดันให้คนเห็นช่องผมมากขึ้นขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมSongUnnนะครับ คลิปนี้จะมาแปลกนิดนึงเนาะเราไม่ได้มาเป็นคลิป gameplay เหมือนทุกวัน คลิปนี้จะพาไปดูบางส่วนของ Battleground Season 6 ที่กำลังจะมาวันที่ 5 ธันวานี้ ว่าแล้วก็เริ่มกันเลย เริ่มจากอันแรกที่จะมาก็คือ spell นะครับ ซีซั่น6 นี้จะมีการ add new mechanic เข้ามา ก็คือจะเพิ่ม spell เข้าไปในร้านค้าเนาะ จะมีบอกว่า อันนี้เป็น spell ของ tier 1ถ้าเราอัพขึ้นไปเราก็จะเจอ spell ของ tier 2อะไรอย่างเงี้ย และอันนี้ก็จะเป็น ราคานะครับMinion มันจะตัวละ3ทองใช่ไหมแต่ spell เนี่ยราคาจะไม่เท่ากัน แต่ละใบจะมีราคาบอกไว้ตรงนี้ตรงมุมซ้ายบน ก็ อันนี้มีตัวอย่าง spell ให้ดู3ใบ สำหรับในซีซั่น6นี้จะมี spell 42 ใบเพิ่มเข้ามาในเกมนะ แต่ตอนนี้เขาจะมีมาให้ดูเป็นตัวอย่าง3ใบเนาะอันนี้ก็คือเป็น tier 1 2ทอง ได้ random minion tier 1 1ตัวใช่ไหม อันนี้เป็น tier 3 3ทอง buff minion ในร้านค้าบวก2บวก2ตลอดทั้งเกมใช่ไหม แล้วก็อันนี้ tier 5 4ทอง ก็หมุนกงล้อของยอกได้1ทีใช่ไหม อันเนี้ย tier 1เนี่ย มันเหมือนกับว่าเรามีอะไรนะ Patient Scout ใช่ไหมไอตัวลูกเสือที่ tier 2อ่ะที่ซื้อมาแล้วพอขายไปมันจะได้สุ่ม minion tier 1 1ตัวอะไรเงี้ยอารมณ์คล้ายๆกันแต่ อาจจะไม่เหมือนกันหรอก เพราะนั้น Discover ใช่ไหมเราเลือกได้นี่ Random ก็คงอาจจะเลือกไม่ได้อะไรเงี้ย คือพอใช้ปุ๊บแล้วก็ได้ Random มาเลย โดยที่ไม่ได้เลือกอะไรประมาณนั้น แต่มันจะทำงานคล้ายๆกันใช่ไหมมันอาจจะสามารถเอาไป combo กับฮีโร่บางตัวได้หรือว่า สถานการณ์บางสถานการณ์ที่แบบว่าในล็อบบี้มีนากา มีโจรสลัด มี Elemental อะไรเงี้ย ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ถามว่าเป็นใบที่น่าสนใจนะ เพราะว่ามันเจอได้ใน tier 1ถูกไหม อย่างใบนี้มันก็จะเหมือน Elemental เนาะ buff +1 +1ให้กับร้านค้า แต่ตัวนี้เป็นบวก2บวก2แต่ Elemental มันได้ body ไว้ในบอร์ดแต่อันนี้ไม่ได้ ก็ต้อง ลองตัดสินใจดูว่าคุ้มไม่คุ้มยังไง อาจจะมีวิธีการเล่นแบบใหม่ๆ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ หมุนกงล้อ อันนี้ผมไม่ค่อยรู้สึกว่ามันจะว้าวเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน4ทองเนี่ย แล้วมันกว่าจะได้ตั้ง tier 5ถูกไหม แล้วไอ้กงล้อของยอกเนี่ย คือแต่ละอันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นไง ก็ต้องลองดูกันว่ายังไงเนาะ ส่วน อันนี้ก็จะเป็น minion ใหม่ minion เนี่ย มันจะมีทั้งหมด32ตัวนะ ที่เข้ามา ตัวนี้ก็จะเป็น Landlubber เนาะ tier 2 ความสามารถก็คือทุกครั้งที่ refresh เนี่ยเราก็จะได้ spell เพิ่มขึ้นมาในร้านนะ หมายถึงพอ refresh ปกติในร้านสมมุติเป็น tier 1อะ มี minion 3ตัว spell 1ใบใช่ไหมแต่ถ้ามีตัวนี้ปุ๊บก็จะเป็น minion 3ตัว spell 2ใบทุกครั้งที่เรา refresh อะไรประมาณนี้ golden ก็เพิ่มมาอีก ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าแล้ว tier หลังๆอ่ะมันจะเป็นยังไง ในเมื่อเราจะมี minion 6ตัวใน tier 6แล้วไอ้ spell เนี่ย มันก็มี1อันก็เป็น7ก็ครบถูกไหมแต่ถ้ามีตัวนี้ปุ๊บอ้าว มันอาจจะเพิ่ม spell แต่ลดจำนวน minion ในร้าน เท่ากับว่าโอกาสที่เราจะได้ minion ดีๆมันก็ลดลงถูกไหม ตัวนี้อาจจะเป็นแบบตัวแบบต้นเกมเฉยๆอาจจะไม่เหมาะกับ late game หรือว่า spell มันอาจจะดีมากจนที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจ minion ขนาดนั้น ก็ต้องไปดูกันว่า meta ใหม่เนี่ยมันจะหน้าตาประมาณไหน spell มันจะมีผลกับเกมมากแค่ไหนเนาะ ตัวที่ 2 ที่เอามาโชว์ก็จะเป็นตัว tier 5เนาะ Rodeo Performer ตัวนี้ความสามารถก็คือ Discover Tavern Spell เป็น Battle Cry นะ เท่ากับว่าอันนี้ combo กับแบรนด์นี่คือยูยีปีป่นใช่ไหม ก็ buff ถ้า Tavern Spell แบบดีๆ อย่างเงี้ย42 ใบเราไม่รู้มันจะมีดีกี่ใบไม่ดีกี่ใบ แต่ที่แน่ๆตัวเนี้ยโอ้โหถ้าได้แบนถ้าได้ ไลแลกอะไรเงี้ย พวกตัว trigger Battle Cry ทั้งหลายอ่ะ เออ ยับเยินแน่ สนุกสนาน ต้องลองดูกัน ตัวเวอร์ชัน Golden ก็ Discover 2 ใบใช่ไหมเอ้น่าสนใจ น่าสนใจ meta ใหม่นี้จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ spell ถูกไหมเท่ากับว่านากามันต้องได้ buff เชื่อผมดิ อ่ะ ทีนี้ไปตัวที่ 3 ตัวที่ 3 ก็คือ ตัวนี้เป็น tier 4เนาะ Disguise Grave Robber ตัวนี้ความสามารถเป็น Battle Cry ทำลาย Undead เพื่อนเราตัวหนึ่ง แล้วก็ได้ 3 ทอง Golden ก็คือได้ 6 ทอง ซึ่งไอตัวเนี้ยผมรู้มาว่า ไอตัว tier 1 Undead ใช่ไหมที่มันเป็น taunt และมี reborn อะ ถ้าเราใช้การ์ดใบนี้ใส่มันอะ ไอตัว taunt reborn ก็จะตาย แล้วมันจะเกิดมาเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น taunt แล้วไม่มี reborn เออเหมือนเวลามันโดนตีตายใน combat อะ เออแต่ว่าอันเนี้ยอยู่ในช่วงซื้อของนะ เออเท่ากับว่าเราใช้ skill เนี้ยเราได้3ทองแล้วเราก็ยังได้ minion ตัวเดิมกลับมาแค่มันไม่มี reborn แล้วไอตัว minion ที่ไม่มี reborn เนี่ยเราสามารถเอาไป triple กับตัวปกติได้ด้วย พอ triple เสร็จมันก็เป็นเวอร์ชัน reborn เหมือนเดิม เอออันเนี้ยจะทำให้ Undead แบบ อาจจะน่าเล่นมากขึ้นก็ต้องดูว่ายังไง มันจะไป combo กับอะไรได้บ้างก็น่าคิดถูกไหม คือมันทำได้เฉพาะ Undead มันทำกับตัวอื่นไม่ได้ แต่ถ้าเกิด Deathrattle กับReborn เนี่ย มันมีผลใช่ไหม เราก็ไปหาวิธีเล่นได้ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะยังไง สมมุติว่าเราใช้ใส่เฟเล็กเนี้ยทุกตัวก็ได้ buff +5/+5 ถาวรนะ ถ้าเราใช้กับอะไร Eternal Summoner อย่างเงี้ยเราก็ได้ Eternal Knight ตัวหนึ่งแล้วก็ได้ Eternal Summoner ตัวหนึ่ง น่าสนใจนะ ต้องดูว่ามันสามารถเอาไป combo กับอะไรได้บ้าง Undead ก็อาจจะเป็นเผ่าที่น่าจับตามองขึ้นมาถูกไหมไอ้เมื่อกี้นากาอันนี้ Undead ก็เป็นสองเผ่าที่รู้สึกว่าสมควรจะได้รับ buff แหละ ซึ่งอาจจะได้ในซีซั่นหน้าก็เป็นได้ ต้องไปลองดูกันว่ายังไงเนาะทีนี้เรามาดูข้างล่างกัน มันจะมีบางอันที่ผมอยากจะไฮไลท์ก็คือ จะมี minion ใหม่ 32 ตัวเข้ามา แล้วก็มี spell 42 ใบ มี 3 ฮีโร่ตัวใหม่ ทีนี้ก็จะมี 5 minion ที่ถูกเอากลับมา อีก 33 minion ที่มีอยู่แล้วจะถูกเอาออกไป ด้านล่างก็จะเป็นตารางรีวิวเนาะ คือถ้าใครอยากดูรีวิวอันไหนเนี่ยสามารถไปติดตามได้ตามนี้เลย แต่ที่น่าสนใจก็คือวันที่ 4 วันที่ 4 เนี่ยจะมีการ Play Test เท่ากับว่าเราจะได้เห็นซีซั่น 6 ก่อน ที่เราจะได้เริ่มเล่นวันที่ 5 นะครับ วันที่ 4 จะเป็นพวกสตรีมเมอร์ดังๆที่เขาเชิญไปเล่นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับสายฟรี มีการแจก season pass ด้วยนะ นี่ season pass giveaway วันที่ 4 ธันวานะครับ ก็สามารถไปติดตามได้สตรีมเมอร์ตามนี้เลย เราไปดูช่องไหนก็ได้ เรามีโอกาสที่จะได้ season pass นะ รายละเอียดก็มาหาดูตามนี้ได้นะครับ เว็บไซต์ก็อยู่ด้านบนเนาะโอเค ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดู preview ฮีโร่กัน ว่าฮีโร่ใหม่ 3 ตัวที่จะมาเนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวแรกก็คือ อันนี้น่าจะเป็นคนไทยหรือเปล่า ชื่อเต้ เต้เดอะแลนด์ใช่ไหม <laughs> Blood Watcher ความสามารถก็คือความสามารถเป็นแบบ passive ทุก tavern spell ใบที่ 3 ที่เรา buy ก็คือถ้าเราซื้อ tavern spell อะใบที่ 3 มันจะฟรี ตัวนี้ก็อาจจะต้องเน้นแบบใช้ tavern spell รัวๆใช่ไหมยิ่ง turn หลังๆเงี้ยเราซื้อทองเราเยอะไง เราซื้อได้หลายใบใช่ไหมแต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะไม่มี body อยู่ในบอร์ดเนี่ยมันจะไม่มี minion ก็ต้องดูว่าไอ้ spell ใหม่ที่เข้ามา 40 กว่าใบเนี่ยมันทำอะไรได้มาก ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจยังไงก็น่าเล่นถูกไหมเพราะว่ามันเป็น mechanic ใหม่ แล้วตัวนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์จาก mechanic ใหม่ได้เต็มที่มากกว่าตัวอื่นๆแหละทีนี้ตัวต่อไปคือ Snake Eye Snake Eye ความสามารถคืออะไร Lucky Roll ใช้ 1 ทองถูกไหม มันจะทอยลูกเต๋า แล้วลูกเต๋านี้ก็คือมี1ถึง6ถ้าเราได้เลขอะไรก็คือเราจะได้เงินได้ทองมาจำนวนเท่านั้น สมมติว่า turn 1เรามี3ทอง เรากดปุ๊บเราเหลือ2ทองถูกไหมถ้าเราทอยได้เท่าไหร่ก็ได้ทองตามเท่านั้นสมมติถ้าทอยได้6ก็เป็น6บวก2เป็น8แต่ว่าจะไม่สามารถใช้ skill ได้อีกตามจำนวนนั้น สมมุติว่าทอยได้6ก็คือหลังจากนี้อีก6 turn อ่ะก็คือ5 turn ตัด turn นี้ทิ้งถูกไหม หลังจากนั้นอีก5 turn ก็จะไม่สามารถใช้ skill ได้อีก อุ้ยเป็น hero power ที่เอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่า มันใช้ดวงล้วนๆเลยนะ พอเรากดปุ๊บเราต้องไปลุ้นว่าเราจะได้กี่ทองใช่ไหม แล้วถ้าลุ้นว่าได้กี่ทองเสร็จก็ต้องมา คำนวณอีกว่า ถ้าได้ทองมาแล้ว turn หลังจากนั้นเราจะใช้ hero power ไม่ได้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการกดใช้เนี่ย ต้องคิดดีๆ ถูกปะ เพราะว่าถ้าเราไปกดใช้ turn 1แล้วเราได้6ทองขึ้นมา เท่ากับว่าแทบจะทั้งเกมเลยนะ เราไม่สามารถใช้ skill ได้อีกเลย ถูกปะ เออ แต่ถ้าเกิดว่ากดแล้วมันสามารถได้ทองมา up tier ได้เร็ว ซื้อตัว tier สูงๆ ได้ไวกว่าคนอื่น มันก็อาจจะคุ้ม ก็ต้องไปลองดูว่ามันมีอะไรที่แบบช่วยได้ไหม แบบพวก spell ใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะ combo กันได้หรือเปล่าก็ต้องไปดูเนาะ อาจจะมีอะไรที่มาแบบทำให้แก้ความสามารถ Hero Power สามารถใช้ซ้ำได้หรืออะไรเงี้ย ก็ต้องไปดู ตัวสุดท้ายก็จะเป็น Dr. Holiday ใช่ไหม ความสามารถของ Dr. Holiday ก็คือเป็น skill กดใช้ ใช้ 1 ทองได้ Random Tavern Spell 1 ใบ ซึ่ง โอ้ดูเผินๆแล้วดูเป็น skill ที่โกงมากเลยนะ เพราะอะไร เพราะว่า Tavern สูงๆอ่ะ ไอ้ spell มันอะใบละ4เลยนะ อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ Tavern 5ใบนั้นอะ4ทองนะ คือ skill เนี้ย Hero Power อันเนี้ยเป็นอะไรที่ต้องกดทุก turn แน่ๆ เพราะว่า ลองคิดดูดิเราเห็นไอ้ tier 1 spell ใช่ไหมไอ้ tier 1 spell นั้นคือ ได้ random minion ตัวหนึ่งอะ เออเท่ากับว่าเราได้ minion ในราคา1ทองอะคิดดู ใครจะไม่เอาถูกปะหรือว่าเราไปได้ buff ร้านค้าบวก2บวก2ในราคา1ทองเงี้ย หรือหมุนกงล้อยอกในราคา1ทองเงี้ย โหยังไงก็คุ้มตัวนี้โกงแน่นอน เออผมขอบอกเลยว่าตัวนี้โกงแบบไม่ต้องดูเกมผมก็ สามารถทำนายได้เลยว่าไอ้นี่โกงแน่นอน <laughs> แต่ที่ไม่โกงก็คือระบบ Membership ของช่อง SongUnn นะครับ ตอนนี้ช่อง SongUnn มี ระบบ Membership แล้วนะ ถ้าใครอยากสนับสนุนสามารถกดปุ่มจอยได้เลย หรือว่ามีลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะครับผม เอาล่ะสำหรับวันนี้จนกว่าจะพบกันใหม่ ดูแลสุขภาพนะครับ